ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนเนาะครับเนาะ วันนี้ทองจันทร์กับพามาเฮ็ดความสะอาดอีกครับผม พอกันเป็นมื้อวันที่ยี่สิบห้า มิถุนายนเนาะครับเนาะเพื่อนๆสู้ๆ ทำความสะอาดเนาะครับเนาะ ปัดดอกพิกุลครับ ปัดดอกพิกุลครับผม ฮ้อนเพื่อนๆฮ้อนฮ้อนฮ้อน แล้วผมก็จะจูดขยะนี่แหละเพื่อนๆ จูดให้มันไหม้ให้มันหมดเลย ต้องปัดสองรอบเด้อเพื่อนๆเด้อ จังสะอาดดี นี่แหละครับ งานของทองจันทร์แต่ละมือเนาะครับเนาะ สิมีทำความสะอาดแถวนี้แหละครับผม มาวันนี้ผมก็เฮ็ดไปแล้ว เผาขยะทิ้มแล้วครับผม กวาดดอกพิกุล ตัวใดที่มันหลวงมันหล่นลงเนาะครับเนาะ ในหมองนังนี่นะครับเพื่อนๆที่เพิ่นเฮ็ดเป็นปอกไปกลมๆนี่ มันหล่นลงมาข้าง ผมก็ปัดออกเบิดครับผม แป้นแล้วครับ ตัวนี้มันก็ต้องได้ไปเฮ็ดได้เฮ็ดซุมือครับเพราะว่าดอกเพิ่นหล่นซุมือ เนาะเพื่อนๆเนาะ เพื่อนๆผู้ใดเข้ามาก็ฝากกดแชร์กดไลค์หน่อยเด้อครับเด้อ กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อสิบ่ได้ขาดพลาดคลิปใหม่ๆของทองจันทร์เนาะครับเนาะ จะได้ก็ฝากทองจันทร์ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจเพื่อนๆเด้อครับเด้ออย่าฝ่าเบื่อฝ่านายคลิปของทองจันทร์เด้อ เพราะว่าคลิปของทองจันทร์ช่วงนี้มีแต่คลิปทำความสะอาดโรงเรียนครับผม กวาดใบไม้ กวาดดอกพิกุล ตามข้าง โรงเรียนข้างห้องน้ำข้างหยังล่ะครับแม่นเบิดที่ทองจันทร์เข้าไปได้เนาะครับเนาะทองจันทร์สิไปเฮ็ดซุหม่อง ถ้าหม่องใดพื้นเรียบ พื้นเสมอทองจันทร์ก็ไปได้ครับ ถ้าหม่องใดมันอันนี้ผมก็บ่ไปครับ ผมก็ ให้พ่อตักหรือละหมดเพิ่นไปเฮ็ดครับผมหม่องใดทางมันบ่เรียบบ่เสมอ ทางใดมันเสมอผมก็ ไปได้ครับผมผมก็เข้าไปเฮ็ดได้เนาะ แล้วก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทองจันทร์เนาะครับเนาะ คนเฮาต้องสู้หากิน สู้เพื่อตัวเองแล้วเพื่อ ครอบครัวเพื่อลูกครับผมผู้ใดมีครอบครัวก็สู้เพื่อครอบครัว ทองจันทร์ก็มีครอบครัวอยู่ตัวครับ ก็สู้เพื่อลูกเพื่อหลาน ครับผม นี่ครับจึงมองที่ผมเห็นแล้วครับผม ดอกพิกุล ผมปัดออกเบิดแล้วครับ คุณครูเพิ่นมาเพิ่นก็สิ เป็นตานังตาอยู่ตาเสาเนาะครับเนาะ คือหมองนี้คุณครูเพิ่นมักมานั่งนะครับนี่ ผมก็เริ่มมาเฮ็ดหม่องนี้ก่อนครับ เพิ่นเข้ามาเพิ่นก็สิได้มานั่งโอ้ นักการ มาเฮ็ดแต่เช้าตัวนี่เพิ่นสิว่า ผมก็เข้ามาตั้งแต่โมงกว่าๆพุ่นละครับ เดินทางมาก็หกโมงกว่า ตามสิมาฮอดก็ประมาณโมงกว่าๆประมาณโมง โมงโมงสิบหกนาที เขามาฮอดโรงเรียนมื้อเช้านี่ครับเพื่อนๆเพราะว่าระยะทางมันก็ไกลเติบนะครับเนาะ ระยะทางมันก็ไกลเติบสองกิโลกว่าๆแล้วที่ผมเดินทางมาไปกลับสู่มื้อเนาะครับเนาะ จันทร์ถึงศุกร์ทองจันทร์ก็ เดินทางไปกลับ เสาร์อาทิตย์ก็หยุดครับ ก่อนสิจากกันไปก็ขอฝาก เพื่อนๆกดแชร์กดไลค์ให้ผมไปเด้อครับเพื่อนๆ เพื่อนใหม่เพื่อนเก่าทองจันทร์ก็สินำไปเบิดทุกคนล่ะครับ ขอขอบคุณขอบขอบบุญขอบคุณล่วงหน้าเด้อครับเด้อ ผู้ใดที่เขามาติดตามทองจันทร์ก็ได้ ถ้าทองจันทร์ไปสาก็อย่าฝ่าว่ากันครับ เพราะว่ากลางเว้นมา ก็เฮ็ด ความสะอาดเนาะครับเนาะ สามสิได้กลับไปหาหมู่หาเพื่อนก็เป็นเที่ยงเป็นบ่าย บ่พอข้าวเพราะว่าค่ำเมื่อเพราะว่า นะเพื่อนๆแล้วก็ขอฝากเพื่อนๆไว้แน่เด้อครับเด้อ แล้วสิฟ้าวทีม ทองจันทร์เด้อเพื่อนๆเบิ่งซอยกันแน่ ดูแลซอยกันเด้อ เป็นหมู่เป็นพวกกันแล้วก็ให้เฮาฮักกันแพงกัน ฮักกันจนไปฮอดที่สุดพุ่นล่ะครับ ฮักกันบ่มีมื้อลืมพุ่นล่ะครับผม ผมก็ขอฝาก เพื่อนๆไว้สุขุทุกคนนะครับเนาะ ก่อนจะไปจากกันก็ฝากเพื่อนๆกดแชร์กดไลค์ให้ทองจันทร์ด้วยครับเด้อกดกระดิ่งกดติดตาม เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของทองจันทร์เนาะครับเนาะ ผมก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงส่ำนี้เนาะครับเนาะครับสวัสดีครับผม